สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบกับจ่องทองพูนผ้ารวยคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวทองพูนก็มีความฝันดีๆเด็ดๆจากน้าพิมพ์ครับผมน้าพิมพ์เพิ่นฝันครับเพิ่นฝันดี จะฝันดีแนวใด จะมีโตเด็ดๆโตใดไปฝากท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามไปกับบ่าวทองพูนเนาะครับเนาะบ่าวทองพูนสิพา ท่านผู้ชมไปติดตามความฝันกับน้าพิมพ์เนาะครับเนาะไปครับไปติดตามความฝันกับน้าพิมพ์กันครับผมว่าเพิ่นสิมีตัวใดดีๆเด็ดๆมาฝาก ท่านผู้ชมบ่ครับไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าพิมพ์
ครับสวัสดีครับน้าพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะนะ
สวัสดี
สวัสดีคร
พี่
ค่ะน้าพิมพ์สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตาม ความฝันนำน้าพิมพ์เนาะค่ะเนาะทางทีมงานก็ได้มากันหลาย หลายช่องอยู่ค่ะ มาติดตามเรื่องราวความฝันนำน้าพิมพ์ได้ยินข่าวว่าน้าพิมพ์นี่ฝันดีเมื่อคืนนี้น้าพิมพ์ฝันจังใดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมรับฟังเลยค่ะ
ค่ะ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเทิงป่าค่ะ ในป่าในภูนะค่ะ บัดนี้เก็บเห็ดแล้วสิเอาเมือฝากยายอยู่กันทรลักษ์นี่ค่ะ
ค่ะ
คิดฮอดเพิ่นก็เลยเอาเมือฝากเพิ่น บัดไปฮอดเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่ค่ะ อยู่เรือนหลังใหม่หลังบักงามเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
แนมเบิ่งมีแต่กระจก แนมเรือนเพิ่นน่ะค่ะ สีบรอนซ์งามเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถามยายว่ายาย อั่น ผู้ใดอยู่เรือนหลังเก่าหนูว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่มีคนอยู่เพิ่นว่า ปล่อยถิ้มไว้เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นหนูก็เลยว่าเอ้าแล้วของไปไสหมด เพิ่นก็เลยว่า ของก็อยู่เรือนหลังเก่าพู้นล่ะอยากได้ก็ไปเอาเพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถามหากุญแจนำเพิ่นแม่กุญแจเด้เพิ่นก็เลยว่า บ่มีกุญแจปะถิ้มแล้วเพิ่นว่าปะถิ้มไว้บ่ได้ล็อกเพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยชวนหลานไปนำ หลานไปนำหลานน่ะก็หลานผู้ชายค่ะ หลานผู้หนึ่ง หลานเจ้าของน่ะผู้หนึ่งแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งน่ะบ่รู้จักจักคนทางใดนะค่ะ เป็นผู้ชายคือกันไปนำกันน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปสามคน บัดย่างไปแล้วแล้ว บ่รู้ว่ามันไปอยู่กลางแม่น้ำได้จั่งใดนั่นนะ
ในความฝันบ่คะ
ค่ะ ในความฝันน่ะไปอยู่กลางน้ำ
ค่ะ
แนมน้ำอะสุดหูสุดตาค่ะ
ค่ะ
แนมไปทางใดก็มีแต่น้ำทางหน้าก็น้ำทางหลังก็น้ำ บัดแต่ว่าหม้องยืนน่ะเป็นโขดหินค่ะ
ค่ะ
ยืนแนมเบิ่งจั่งซี้เป็นโขดหิน บัดมันมีโขดหินตัวหนึ่งนั่นมันเป็นถ้ำเป็นกลมกลมนะค่ะ
ค่ะ
บัดแนมลงไปนั่นมันมีเลขอยู่หกสี่ค่ะ
อืม
เห็นเลขอยู่โขดหินบ่ค่ะ
ค่ะ ในโพรงถ้ำเลยน่ะนะค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
หกสี่บาดนี้ ก็เลยคิดว่าสิหาทางเมือจั่งใดนั่นนะค่ะ
ค่ะ
แนมไปทางใดก็เลิก มันมีโขดหินแต่หม้องที่ยืนน่ะนะค่ะ
ค่ะ
แนมไปทางนั้นก็เป็นตาเลิกเพราะว่าแนมลงไปแล้วมันเป็นมืดมืดดำดำอะนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หลานก็เลยบอกว่าขอเล่นน้ำได้บ่เพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่า ให้เล่นอยู่แต่ว่าให้เล่นอยู่แถวนี้เด้อหนูว่านั่นนะค่ะ ว่าอย่าไปไกลเดะมันสิแนมบ่ทันมันสิเบิ่งกันบ่ทันหนูว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ว่า โอเคสิเล่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่านั่นนะค่ะ หนูก็เลยคิดหาทางเมือแนมเบิ่งหาทางสิออกไปว่ามันสิไปจั่งใดนะคะแนมเบิ่งเรือก็บ่มีว่ายน้ำก็ยังบ่เป็นอีกนะค่ะ
ค่ะ
ใจก็สั่นเป็นวิวๆจั่งใดบ่รู้ก็ลืมแนมเบิ่งหลานว่าหลานเล่นน้ำนะค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่เฮิงเติบคิดหาทางเมือย่างไปทางนี้ก็คือสิจมย่างไปทางนั้นก็คือสิจมนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย โอ้ย สิมาตายอยู่นี่บ่สิมาตายอยู่กลางน้ำบ่ความคิดเจ้าของนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอะใจขึ้นได้ว่าลืมหลานค่ะลืมเบิ่งหลานว่าหลานเล่นน้ำอยู่บัดหันมาทางพี่หันมาทางหลานเล่นน้ำมันมันบ่เห็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลานสองคนนั่นบ่เห็นค่ะ
ค่ะ
เอิ้นจั่งใดก็มิดซีรีบ่เห็นฮอดหลานพอคน เจ้าของก็ตกใจ สิหาจั่งใดคันสิลงไปหาก็ว่ายน้ำก็บ่เป็น ก็เลยว่า โอ้ย คือเมื่อยแท้น้อว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้นะค่ะ
ค่ะ
พอดีก็ท้อบาดนี้เมื่อยจักสิจั่งใดเอิ้นหาหลานก็บ่เห็นน้ำนั่นก็นิ่งนิ่งคือปูภาพไว้นี่นะค่ะ
ค่ะ
ซุเทื่อน้ำคันน้ำใหญ่มันสิมีคลื่นมีหยังติงแหน่เนาะค่ะแต่นี่มันบ่ติงนะค่ะ
ค่ะ
มันนิ่งอยู่ซื่อซื่ออยู่ ก็เลยว่าโอ้ยสิมาอยู่จั่งซี้มันบ่แม่นดอกค่ะ บัดคราวหนึ่งเฮ็ดจั่งใดคือไปโผล่อยู่เรือนหลังใหม่เพิ่นคือเก่าค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วไอ้หลานที่หายไปน่ะค่ะ อายุประมาณจักปีคะที่ในความฝันว่าเล่นน้ำแล้วหายไป
อยู่ ป. หกแหมค่ะ มันจักสิจักปีแล้วค่ะ เด็กน้อย ป. หก น้อย ป. หก บ่แม่นสิบเอ็ดสิบสองนี่บ่ค่ะ
ประมาณ สิบเอ็ดสิบสอง
ค่ะ
ประมาณ
บัดนี้ไปโผล่อยู่เรือนได้จั่งใดก็บ่รู้ยายก็ถามว่าไสว่าพากันไปเอาของเพิ่นว่าคือบ่ได้ของมาหนูก็เลยว่า ได้จั่งใดมีแต่น้ำน้ำท่วมไปหมดหนูว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าน้ำอยู่ไสล่ะเพิ่นว่าน้ำอยู่เรือนหลังใหม่นั่นล่ะหนูว่า เพิ่นก็เลยว่าแต่กี้มันเคยน้ำท่วมนะคะเรือนหลังนั้นเพิ่นว่า
เรือนหลังเก่านั่นบ่คะ
ค่ะ
แม่นค่ะ เป็นเรือนเรือนหลังเก่านั่นน้ำมันเคยท่วมอะนะค่ะหนูก็ว่าน้ำมันมาแต่ไสคือจั่งฝนก็บ่ทันตก
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วบ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองห้าค่ะ
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสอง
ค่ะ บ้านเลขที่ใหม่กับบ้านเลขที่เก่าก็อันเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะ
บัดก็เลยสะดุ้งตื่นแต่ความฝันพอดีเพิ่นควักตื่นพอดีนะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็ใจก็หวิวๆอยู่เดะค่ะ ใจยังเต้นอยู่
ยังเมื่อยอยู่เนาะค่ะเนาะฝัน
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็มีความฝันคือกันเนาะทุกคนก็ต้องฝัน
ค่ะ
เวลาฝัน
ฝันดีฝันร้ายเนาะค่ะเราก็
แม่น
มันก็อยู่ในจิตใจเราอยู่เนาะ เราตื่นขึ้นใหม่เราก็ยังจำเรื่องราวความฝันเราได้อยู่
ค่ะ
ค่ะน้าพิมพ์มีหยังเว้าต่ออีกบ่คะ
บ่ค่ะ ความฝันหนูก็หมดแค่นี้ล่ะค่ะ
ค่ะขอขอย้ำตัวเลขหน่อยค่ะ ตัวเลขบ้านบ้านเลขที่ค่ะ
บ้านเลขที่นั่นหนึ่งสองห้าค่ะแต่ว่าเลขที่พ้อในหินนั่นตัวแดงแดงนั่นพ้อหกสี่ค่ะ
ค่ะแล้วที่ หกสี่ค่ะ
หก
พอดีมันก็ตรงกับอายุยายนำนะค่ะ เลข
ค่ะ
อายุยายโทรไปถามก็หกสี่คือกันค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้อายุหลานนั่นก็สิบเอ็ดสิบสองปีเนาะค่ะ
ค่ะประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
ล่ะค่ะ
ขอถามอีกอย่างหนึ่งหน่อยค่ะ อายุน้าพิมพ์นี่เท่าใดคะ
อายุยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าพิมพ์หลายๆเด้อค่ะที่มาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้าพิมพ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมหลังจากได้ฟังความฝันของน้าพิมพ์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้บ่าวทองพูนก็สิได้มาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้เบิ่งกันครับผม ตัวเลขของน้าพิมพ์ครับก็มีหนึ่งสองห้าครับหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองหกสี่หกสี่สองสามสองสามครับงวดวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ เลขหนึ่งหนึ่งก็เป็นเลขตัวเก่าเนาะครับเนาะก็ลองเอาไปเพิ่มลองเบิ่งตามลองเบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อเพิ่นกลับมาอีกรอบนี้เนาะครับเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคใหญ่กับน้าพิมพ์เนาะครับเนาะบ่แน่เลขหนึ่งหนึ่งอาจจะกลับมาก็ได้ครับผม ในคลิปนี้ก็ขอปิดไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะขอบคุณครับ